สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องสีข้าวรุ่นแซมสี่ตะแกรงโยกนะครับผม รุ่นนี้จะมีความพิเศษที่ตะแกรงร่อนข้าวจะมีสามชั้นนะครับผม ชั้นแรกจะคัดข้าวสวยครับชั้นที่สองมาจะเป็นปลายข้าวนะครับผม และทางออกสุดท้ายก็จะเป็นพวกเศษดอกหญ้าดำแล้วก็ปลายข้าวเล็กนะครับผม ตัวนี้คุณสมบัติพิเศษจะคือ สีข้าวเร็วนะครับผมเงียบนะครับผม การทำงานก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ปล่อยข้าวทำงาน แค่นี้เองนะครับผมรุ่นนี้จะเป็นรุ่น ขายดีที่สุดเลยนะครับผมสำหรับตัวเล็กนะครับผมรุ่นนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ผมหลังจากที่แนะนำวิธีการใช้งานเสร็จแล้วนะครับผมเราเตรียมอุปกรณ์ เตรียมถุงผ้าเสร็จแล้วนะครับผมเสียบปลั๊กเราจะมาเริ่มการทำงานลองสีข้าวดูครับว่าเป็นยังไงนะครับผม เปิดสวิตช์ครับผม แล้วเราก็เริ่มปล่อยข้าวตรงนี้นะครับ ข้าวเสร็จแล้วเรามาปรับความขาวตรงนี้ครับผม ปรับ ความขาวของข้าวนะครับ ตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าข้าวเราจะสะอาดนะครับ พอข้าวสะอาดปุ๊บจะก็ ล็อกไว้ครับผม แล้วปล่อยข้าวไปเรื่อยๆครับทีนี้ครับผมข้าวจะสวยครับ หลังจากที่เราปรับเสร็จแล้วเราไม่ต้องทำอะไรทีนี้เราก็ตักข้าวใส่เรื่อยๆนะครับผมไม่ต้อง ปรับอะไรต่อไปอีกครับ พอเสร็จแล้วครับทุกครั้งอย่าลืม ปิดเล่มปล่อยข้าวนะครับผม แล้วก็ปิดสวิตช์นะครับ ไว้ตรงกลางครับผม ครับผมหลังจากที่เราสีข้าวเสร็จแล้วครับเราจะมาดูรำที่ออกมามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ มาดูพร้อมๆกันเลยครับผม หลังจากที่สีเสร็จมาแล้วครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม จะเป็นลำหยาบนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองบดดูครับว่ามันจะเป็นยังไงครับหลังจากที่เรา สีข้าวมาแล้วครับเราจะมาบดทีนี้ ถุงลำมาใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็เทลงกระบะบนครับของ หัวบดนะครับ หลังจากที่พร้อมเสร็จแล้วเราก็มาเปิดสวิตช์สลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ระหว่างหัวสีข้าวกับหัวบดจะอยู่คนละฝั่งนะครับ พอเปิดเสร็จแล้วครับมันจะมีลิ้นปิดตรงนี้นะครับผม เรามาเปิดเลยครับ ปล่อยเบาๆก็พอครับผมพอมีแรงดูดครับ แล้วมันจะดูดลงไปเรื่อยๆครับผม ปล่อยไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ไม่ต้องรีบครับผม ปล่อยไหลไปเรื่อยๆครับถ้าปล่อย ลงเร็วปุ๊บลำจะติดทีนี้ทำให้ หัวบดเราทำงานหนักนะครับมอเตอร์เราจะพังไวนะครับผม หลังจากที่หมดแล้วครับเราต้องมาปิด ลิ้นปล่อยตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่อป้องกันเวลาเรา มีอะไรตกหล่นลงไปจะได้ไม่ให้ตะแกรงเราเสียหายได้นะครับผมแล้วเราก็มาปิด ทีนี้เรามาปิดสวิตช์ไว้ตรงกลางนะครับหลังจากที่เราเสร็จแล้ว เดี๋ยวทีนี้เรามาดูนะครับว่า ตามที่บดไปแล้วมันจะละเอียดขนาดไหนนะครับ ดูความแตกต่างของใช้งานได้เลยครับผม เสร็จแล้วครับ